ได้เลย เดี๋ยวจะพยายามไลฟ์ให้ดูบ่อยๆนะคะทุกคน ไม่ได้ฟังไกด์พูดเลยค่ะ ขนาดไกด์พูดอยู่ข้างๆ แม่แซมก็หลับเลย ไกด์เป็นเหมือนคุณครูสอนวิชาประเทศของเรา เพื่อนเว้าหรือเพื่อนสวดมนต์บูแม่แซมหลับเลย <laughs> ยังไม่เห็นคลิปเลยอ่ะ ใครเอาคลิปลง <laughs> ต้องไปตามดู ลูกๆกระจายกันไปอยู่คนละห้องค่ะ อยู่ชั้นเดียวกันหมดเลย กระจายอยู่คนละห้อง น่าจะพักผ่อนอาบน้ำอาบท่ากัน เพราะว่าเดี๋ยวสี่โมงครึ่งเนี่ยก็มีนัดแล้วเดี๋ยวรถมารับ รถมารับสี่โมงครึ่ง ไปทานชาบู ต้นฉบับชาบูไต้หวัน เห็นแม่หลับในคลิป หนูเห็นคลิปหนูหัวประสันพี่มดเอคลิปผู้ไหนพี่เพ่นบอกไปแซมแน่ เร็วๆแม่แซมจะไปดู แล้วเป็นตลับแห้งค่ะ อีหลีแล้วบอกกับเป็นตลับแห้งคือคุณครูสอนนั่น วิชาประเทศของเราเนี่ยแหละแล้วเว้าอ้อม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 ไป คลิปค่ายอ๋อโอเค ไม่ใช่ หลับตลอดไม่มันเป็นเหมือนเป็นเรื่องแบบ ถ้าเดินทางแค่เอาเวลาแม่แซมบินมากับบอสแค่ขอนแก่นกรุงเทพสี่สิบห้านาทีแม่แซมก็หลับ โอเคพี่ออสเดี๋ยวแม่แซมไปดูพี่เมย่าสวัสดีค่ะยายหนิงสวัสดีค่ะ ไก่เบาลูกทั่วหลับเหมิดรถเลยสวัสดีพี่ทิพย์นะ แม่แซมกับบอสหลับ <laughs> จริงๆ สวัสดีพี่มัลลิกา มือแรกมีไหลอยู่เดี๋ยวจะบอกอีกทีพี่กระต่ายไม่แน่ใจเลยว่า ว่าไลฟ์กี่โมงนะคะแต่ว่า เย็นเนี้ยของเราอ่ะจะมีไปเราไปทานชาบูตอนประมาณห้าโมงเย็นไปกินชาบูห้าโมงเย็นพอกินชาบูเสร็จก็มาเดินเล่นสตรีทฟู้ดเพราะว่าแถวโรงแรมอ่ะมันจะเป็นสตรีทฟู้ดหมดเลยค่ะ ประมาณนี้ ได้เลยเดี๋ยวจะถ่ายคลิปลงเยอะๆค่ะ ยังไม่ได้ถ่ายเลยเพราะง่วงง่วงนอน ง่วงหลับหลับยาวขอนแก่นมาที่สุวรรณภูมิใช่ไหม
แต่มีดู ดูคลิปยูริไหม
อันไหนแม่
มันนั่งหลับพี่โตนครับ
อยู่ไหน
เนี่ย
อยู่โบราณกับข้าวเหรอ
อยู่ร้านกาแฟ
อ๋อแม่เอาลงแล้วเหรอ
แม่เอาลงแม่ยังไม่เอาลงเสียว่าอันนี้หลับหลังจากกิน
หลับค่าโทรศัพท์
หลังจากกินเค้กก้อนนั้นแหละ มากล้องมากล้องสกิดแม่แม่แม่เจ้าไทยยูริแม่
ยูริ
หลับ
นางอยากนอนนาง <laughs> เล่นโทรศัพท์ไปแล้วก็หลับไปทุกคน
กินเค้กก้อนนั้นแหละแล้วก็หลับเลย
ยูริสั่งเค้กมาทุกคนมันจะคิดคิดว่าเป็นเค้กก้อนก้อนเท่านี้แต่เป็นเค้กก้อนเท่านี้
เป็นภาษาอังกฤษเด้ สั่ง
เค้กเค้กก้อนเท่าไอ้ เค้กก้อนเท่านี้จริงๆทุกคนเท่าไข่นกกระทา
สะพ้อมันเป็น
แต่ว่าอันนี้นะแต่ว่าอ่า อาหารและอะไรเงี้ยราคาใกล้เคียงบ้านเราเลยนะ มันอีกประมาณพี่ออสมันอีกประมาณยี่สิบนาทีเองอ่ะ <laughs> ราคาอาหารกับข้าวเท่าบ้านเราแมคโดนัลล์ก็ราคาเท่าบ้านเราเลยทุกคน นี่เป็นหลับแม่กับลูกใช่ไหมกันนะ <laughs> พี่เพนจริงๆที่นี่หกอ่าสิบหกจุดหนึ่งสองค่ะสี่โมงสิบสองนาที แต่ตลกมากเลยนะ ไอเดินลงมาบอกว่ายูริ กับข้าวอัน อยู่เทิงเครื่องมันบ่แสบเลยอ่ะแม่ว่ามันเป็น จืดๆแม่บ่กินเลยไม่กินนิดเดียว ยูริก็เลยตอบว่าแม่นครับแม่ผมว่ามันบ่แสบจักอย่างเลยแต่ผมกินหมดเลยครับบ่เหลือพะนะ แม่แซมหัวเราะดังมาก <coughs> สวัสดีพี่นวลนะคะ ขนมไต้หวันอร่อยใช่ไหมใช่ ได้กินสองสามอย่างแล้วนะคะ <coughs> เดี๋ยวจะพยายามไลฟ์ให้ดูบ่อยๆนะจะไลฟ์ให้ดูบ่อยๆเลยนะคะว่า เราไปไหนอะไรยังไงเนาะจะได้จะได้ติดตามอ่า สวัสดีพี่ลำไพนะคะพี่จินตนาด้วยขอบคุณมากๆเลยนะคะ ทักทายจากไต้หวันนะคะ เดี๋ยวจะลงภาพลงคลิปให้ดูเรื่อยๆนะคะทุกคน
โรงแรม
มาสามวันค่ะ
โรงแรมนี้ดีมากเลย
ทำไมแม่
มันเลิศโรงแรมนี้นะห้องนงห้องน้ำอะไร
มาอยู่ใจกลางพอดีนะแม่แล้วสิ่งอำนวยความสะดวกก็โอเคหนูว่า
ใช่ นี่ไม่ต้องไปเดินตรงนี้นี่อยากไปเดินอยู่เด้
ใช่พี่เรียกว่าข้างล่างมีสตรีทฟู้ดมีของขายเต็มไปหมด
อืม
แล้วหน้าโรงแรมเรามี Family Mart มีอะไรอย่างเงี้ยด้วยแม่
ใช่ ต้องมาอีกแล้วแหละ
ขอบคุณค่ะพี่กระต่ายเดี๋ยวจะลงให้ดูเด้อพี่อุ๋ยสวัสดีค่ะ ยูรินอนกับช็อปเปอร์ค่ะอยู่ห้องข้างๆยูรินอนห้องหนึ่งสามแม่แซมนอนห้องหนึ่งสี่ อากาศที่นี่ร้อนชื้นทุกคนร้อนเลยร้อนจนเหงื่อแตกนะคะ จนหัวเปียกหมดเลยดูเป็นทรงอย่างบูทุกคน แม่จะอาบน้ำเหรอคะ
ไม่ว่าจะอาบน้ำค่ะ
โอเคงั้นเดี๋ยวหนูอาบต่อแม่แม่อาบก่อนเลย บอสดื่มไวน์เยอะไหมไม่ไม่ได้เยอะค่ะทุกคนพี่เบนชาสวัสดีค่ะ เจ็ดหนึ่งสามไม่มีไม่มี <coughs> ร้อนพี่แป้งล่ำร้อนชื้นเลย แต่ดีอยู่ที่ไม่ไม่ไม่ฝนตกเมื่อวานเขาบอกว่าพายุเข้านะคะ ไปไหว้หลวงปู่เอ้ยไม่ใช่ไหว้หลวงปู่ไปไหว้อ่านเทพเจ้าที่ศาลเจ้าอ่ะเทพเจ้าต่างๆแล้วก็ขอเป็นภาษาไทยไม่รู้เขาจะแปลออกไหมเนาะเขาก็ขอหลายๆอย่างก็เลยบอกยูริก็ขอเป็นภาษาไทยไปเลยไม่เป็นไรลูกให้ไอ้เทพเจ้าอันเขาแปลแปลภาษาให้เราเอาก็เลยบอกอย่างนี้ <laughs> ลูกไส้ก็ไปนบมาไปบึมบัมบึมบัมพูดอย่างเงี้ยยูริพูดภาษาอะไรพูดภาษาไทยนี่นะแม่โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวเทพเจ้าเขาเก่งอยู่เขาแปลได้ก็เลยว่าอย่างนี้น้องรีโอนอนกับป๊อกกี้ค่ะ <laughs> พี่เจนพี่เป็นอาจารย์หัวขวนเอาจริงๆเพราะว่าคนอื่นเขาพูดชงเชี่ยงชงเช่งกันอะไรก็ไม่รู้ว่าแล้วก็เลยว่ามีเพิ่นสิแปลออกบอกเขาขอเป็นภาษาไทยจังสิแม่ก็เลยเอออ๋อโอเคพี่กัญญาสวัสดีค่ะใช้แอปแปลภาษาขอพร <laughs> ใช่พอบอกแหวงไหวอากาศร้อนพี่แพตตี้อากาศร้อนเลยแม่แซมฟินคลับทำคลิปเด็กๆเยอะและแนวแปลกๆใหม่เรื่อยๆค่ะจะได้ให้เด็กฟินคลับโปรโมทได้เลยค่ะเจอแน่พี่แพตตี้ไม่ต้องห่วงเรื่องโซเชียลและการตลาดของพวกเรานะน้องสแตมน้องสแตมอ่ะมันจะมีอีกห้องนึงแต่น้องเขาอาจจะมาขอนอนกับลีโอกับป๊อกกี้นางเหงาเพราะนางเป็นผู้หญิงหนึ่งเดียวยังไม่ได้พักผ่อนเลยพอเข้ามาที่พักก็ก็ก็มาไลฟ์หาแม่แม่นี่แหละจะได้มาพูดคุยกันนะคะให้ให้รู้ว่าเราทำอะไรที่ไหนยังไงเราพักอยู่ซีซั่นปาร์คซีซ่าปาร์คนะคะซีซ่าปาร์คอยู่ตรงใจกลางเลยแล้วก็ถือว่าสิ่งอำนวยความสะดวกครบครันนะคะซีซ่าปาร์คไทเปอ่าอ๋ออันนี้ room and elevator ก็คือต้องแม่เราต้องพกอันนี้ไปเพราะเราขึ้นลงลิฟต์ต้องใช้
จ้า
จะไปเที่ยวอยู่ค่ะเชิญมาเลยค่ะพี่แพตตี้แม่แซมว่ามันเป็นอะไรที่โอเคเพราะว่าค่าเงินเท่ากันกับไทยเราห่างกันนิดเดียว
คือเราไม่ต้อง ไม่ต้องคิดเยอะ
ไม่ต้องคิดเยอะเลยมันเท่าเงินเท่ากับเงินประมาณหนึ่งจุดสองอ่ะ อ่ามันต่างกันนิดเดียวเหมือนซื้อแมคโดนัลล์อย่างเงี้ยน้ำโค้กแก้วละสี่สิบแปดบาทสี่สิบแปดเหรียญไอ้ไต้หวันมันก็เหมือนสี่สิบแปดบาทบ้านเราอ่ะทุกคนมัน มันแป๊บเดียวมันเอ้ยมันไม่ต้องคิดอ่ะมันมันราคามันทุกอย่างมันเท่ากันของก็ราคาเท่ากันนะจับจ่ายใช้สอยกับคงกับข้าวราคาเท่ากันถือว่าถือว่าโอเค แต่อากาศร้อนชื้นทุกคนห่อนอีหลีห่อนแต่ว่าท่านได้มีแดดอยู่ เป็นครึมๆนะคะอืม ใช่แล้วชื่อว่าไททันค่ะบาร์โฮสเปิดใหม่ที่ขอนแก่นอยู่โรงแรมวีวิช อันนี้เราทราบมานานแล้วทุกคนเราทราบมานานแล้วก็ดีลูกค้าจะได้มีทางเลือกเนาะอ่าก็อย่ามองว่าเป็นคู่แข่งให้มองว่าเป็นพันธมิตรทางธุรกิจดีกว่าเนาะอ่า จะได้แบบมองเราจะได้รู้สึกว่าโอเคอะไรเงี้ย อืม ไปสิงคโปร์แพงใช่ไหมเออมีแต่คนบอกไปสิงคโปร์แพงมาไต้หวันแล้วจะโอเค